สวัสดีจ้า มื้อนี้พลอยสิพามาเฮ็ดน้ำพริกอ่องเนาะจ้า ใส่กระเทียมลงไปเด้อจ้า แล้วก็หอมแดงซอย อันนี้เป็นสูตรที่พลอยเฮ็ดกินนะจ๊ะ คันหอมแดงปกติแล้วเราต้องเอาไปตำใส่พริกแกงจ้ะ ตำใส่ คันบ่มีพริกแกงเราใส่เป็นตำพริกแห้ง ใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมจ้ะ ตำใส่กัน แต่ว่าอันนี้พลอยบ่ตำนะจ๊ะ มี ผัดต่อไปจ้ะ ผัดจน จนกระเทียมมันหอมนะจ๊ะ ผัดให้กระเทียมหอม ใส่พริกแกงลงไปจ้ะบัดนี้ บ่ใส่หลายเด้อจ้ะพริกแกง อันนี้สำหรับฝรั่งกินจ้ะ สำหรับคนที่ว่ากินบ่เผ็ด คันผู้ใดมักเผ็ดเราก็ใส่เพิ่มได้จ้ะ บ่ต้องใส่ไฟแรงนะจ๊ะ เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ พอพริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่หมูลงไปจ้ะ ใส่หมูสับลงไป ผัดจนหมูใกล้จะสุกนะจ๊ะ พอหมูไก่สุกแล้วเราก็ใส่บักเขือเทศจ้ะ ตัดแบบแบบนี้จ้ะ ผัดจนกว่าบักเขือเทศจะจะเปื่อยจะสุกนะจ๊ะ จะได้มีรสชาติแบบเปรี้ยวของบักเขือเทศจ้ะ แล้วก็เติมน้ำลงหน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้จ้ะ เติมลงหน่อยเดียว มันแห้งหลายก็เติมน้ำลงจ้ะ จ้า พอ พอบักเขือเทศเปื่อยเข้ากันแล้วนะจ้ะ เราก็จะมาปรุงรสจ้ะ ใส่น้ำตาลนะจ้ะ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลจ้ะ อีก อีกหนึ่งช้อนชาจะเป็นสองจ้ะ สองช้อนชา ใส่น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซิมรสชาติเบิ่งเด้อจ้ะ คันมักรสชาติแบบใดก็เราก็เติมแล้วก็เติมเพิ่มได้จ้ะ ใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ ต้นหอม ต้นหอมผักชีจ้ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ จ้าน้ำพริกอ่องก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะจ๊ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าคันมักเผ็ดก็ใส่พริกแกงหลายๆจ้ะ โอเคจ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ